พวกทหารเข้ามาตัดไม้กันแล้ว ท่านอย่าวิตกกังวลไปเลย เดี๋ยวเราจัดการให้เอง เมื่อทหารกับนายช่างเดินเข้ามาใกล้ต้นไม้ กุศนาลิเทวดาจึงแปลงกลายเป็นกิ้งก่าวิ่งนำหน้าพวกช่างไม้เข้าไปสู่โคนของมงคลพฤกษ์ กุศนาลิเทวดา รุกเทวดาที่อาศัยอยู่ในกอหญ้า เมื่อแปลงร่างเป็นกิ้งก่าแล้ว ก็วิ่งเข้าไปสู่โคนของมงคลพฤกษ์กระทำประหนึ่งว่าต้นไม้นั้นเป็นโพรง เฮ้ย ต้นไม้นี่มันเป็นโพรงหรือเนี่ย ทำไมเมื่อวานเจ้าไม่ตรวจให้ดีๆซะก่อน แล้วถ้าเกิดเอาไปแล้วเป็นโพรงอย่างงี้เนี่ย ไม่แย่เลยเหรอ โหยไม่ได้นะเนี่ย เอาไปทำเป็นปราสาทไม่ได้นะเนี่ย เอาไปทำแล้วปราสาทล่มแน่ๆ ไม่ได้งานนี้โดนพระราชากุดหัวแน่ เจ้าเนี่ยทำงานไม่ได้เรื่องเลย มักง่ายจริงๆ ไปเอาไป